ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีตุลราศีพิจิกราศีธนู ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงาน แม้สภาวะยังไม่ค่อยดีในช่วงนี้ แต่มีความรับผิดชอบ จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าด้วยการลงมือทำอย่างจริงจัง การเงิน มีเข้ามาก็ต้องจ่ายไปเพราะมีภาระหนักมากมายรายได้มีแต่รายจ่ายเยอะ ความรัก คนโสดตาหารักแท้ และไล่ล่าหาความรักส่วนคนมีคู่แล้วอยู่เป็นเย็นพอ ไม่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งอยู่ได้ด้วยความรักมีความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน มีจิตวิญญาณของผู้สร้างมีจินตนาการในเชิงบวกมีความคิดสร้างสรรค์มองปัญหารอบข้างไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปทำด้วยจิตวิญญาณแท้จริงของตนเอง การเงิน การเงินเข้ามาดีมากมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และอาจมีโชคลาภจากการเดินทางไกล ความรัก คนโสดชอบอิสระไม่ชอบการผูกมัดใดๆไปเรื่อยๆเช็คเรตติ้งไปวันๆส่วนคนมีคู่แล้วเครียดบางคนบางคู่อาจจะมีการหึงหวง หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาทำให้เกิดปัญหาได้ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงาน เป็นคนขยันมีความสามารถในการขับเคลื่อนการงานอย่างมีคุณภาพรอฟังผลในวันข้างหน้าแม้ช่วงนี้มีปัญหาแต่จะก้าวผ่านปัญหาไปได้ การเงิน มีโชคลาภก้อนใหญ่มีเงินเข้ามาจากบุญบารมีที่สะสมมาถือว่าโชคดีมากๆ ความรัก คนโสดพบคนที่ใช่ศีลเสมอกันส่วนคนมีคู่แล้วฝ่ายชายอาจจะสร้างปัญหาหรือสุขภาพไม่ดีฝ่ายหญิง จะเป็นฝ่ายดูแลเป็นอย่างดีเป็นแม่ศรีเรือนให้ได้